ยกไผยกมันน่ะ
ทางผู้นำชุมชนเนี่ยคัดเลือก
อันนี้เอามาหยัง
นะครับผู้นำชุมชนเนี่ยคัดเลือกแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังขาดหลายอยู่นะครับของพ่อแม่พี่น้องนะครับก็นะครับ
ค่ะสวัสดีสวัสดี FC ทุกท่านถั่วงอกดีถั่วงอกบ่ทันใส่อยู่
ทาง ตอนนี้คมนี่ก็จะเปลี่ยนนะครับลายใหม่นะครับเปลี่ยนคนใหม่นะครับไปเรื่อยๆนะครับใน15ท่านนะ
เทน้ำใส่ถั่วงอก
ดาว
คือนะครับ15รายนะครับ
จับไม้ก่อน
หมู่ละนะครับหมู่12นะครับตำบลนิคมเนี่ย5รายหมู่11ตำบลสตึกเนี่ย5รายนะครับแล้วก็หมู่5รายนะครับฉะนั้นก็นำเรียนประชาสัมพันธ์นะครับหลังจากที่ทอดนะครับถวายกฐินเสร็จแล้วนะครับ
ท่านละลาย
ในส่วนของ วัตถุมงคลนะครับทาง
เอา คือบ่เขียนและครอบครัว และ FC
คุณหมอมนตรีนะครับยุนร่ำนะครับปศุสัตว์อำเภอนะครับได้หารือกับ
เขาแจ้งไปแล้วเขาบ่เขียนเขาเขียนสั้นๆ
พระอาจารย์นะครับพระอธิการเกียรติภพสิริจันโทแล้วนะครับจะนะครับมอบนะครับ
อืม ค่ะสวัสดีสวัสดี
จะมอบนะครับวัตถุมงคลนะครับเพื่อไว้
FC ทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกับช่อง ควานเจียวนะคะแม่ๆเนาะวันนี้นะคะพาแม่ๆนะคะมาเอาบุญด้วยกันนะคะแม่ๆเนาะ
บูชานะครับ ให้กับนะครับ ท่านประธานในพิธีนะครับหน่วยงานราชการนะครับเพื่อ
นะคะ มาร่วมบุญด้วยกันนะคะแม่ๆค่ะ
ไว้นะครับเป็นพุทธบูชานะครับสำหรับวัตถุมงคลจะเป็นเหรียญนะครับของ
วันนี้เราก็ได้มาทำโรงทานที่วัดบ้านหนองบัวเจ้าป่านะคะเป็นวัดบ้านเกิดของน้องแบมเนาะ
พระครูอนุรักษ์นะครับธราไสยนะครับ
นะคะ
อดีตเจ้าคณะอำเภอสตึกนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่อี่นะครับ
ก็นะคะนี ก็คือโรงทานก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ
ฉะนั้นนำเรียนนะครับให้กับ
เอาอันนั้นตั้งขึ้นนะ
ผู้ที่เขาร่วมงานได้รับทราบนะครับว่านะครับท่านนะครับ ทางพระคุณเจ้านะครับทางพระคุณเจ้า
ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมนะคะ
ในการประสานงานของนะครับทางหน่วยงานนะครับ
ตอนนี้เรากำลังเตรียมความพร้อมนะคะกำลังปรุงน้ำซุปกำลังแต่ว่าคือไก่เนี่ยเราตุ๋นมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอันนี้ปิดไว้ก่อนเนาะ
ทางปศุสัตว์อำเภอนะครับคุณหมอนะครับ หน่วยงานราชการ
นะคะเพราะว่าลมแรงนะคะช่วงนี้ลมแรงหน่อยนะคะนี่ก็จะเป็น
ที่ติดตามการใดก็ดีนะครับ
พริกเผา
สบงก็ดีนะครับ
พริก
รอยเก่าเด้อแม่เด้อนะครับรอยเก่านะครับอนุโมทนาสาธุนำนะครับได้ร่วมทำบุญนะครับ
น้ำตาล นะคะแล้วก็น้ำส้มสายชูน้ำปลาเนาะ นะคะ ที่เป็นเครื่องปรุงให้ ชาวบ้านนะคะ
ได้
วันนี้ก็จะ
มาสร้างอานิสงส์นะครับในการทำบุญในครั้งนี้นะครับอนุโมทนานะครับสาธุสาธุนะครับฉะนั้น
ดูแม่เบิ้งน้ำซุปเบิ้งน้ำซุปประท่านห่อนค่ะแม่
น้ำซุปบ่ทันฮ้อนค่ะ
ขอเชิญชวนพี่น้อง
น้ำซุปประท่านห่อนค่ะกำลังปรุงเครื่องนะคะเพิ่งออกมาตั้งนะคะ
ทุก คนนะครับ
ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นกองกฐินนะคะแม่ๆเนาะฝั่งนู้นก็จะเป็นกองกฐินนะคะ
มุ่งสวัสดิ์นะครับที่เดินทาง
นี
อนุ่โมทนานำกับคุณแม่เด้อนะครับอนุโมทนาสาธุนำนะครับ
อันเนี้ยตรงที่ว่าน้องแบมเอาภูผา ขุนเงินนะคะแล้วก็พังพี่ดาวโบวี่แล้วก็ พระใหญ่ทองคำนะคะมาไลฟ์สดตรงนี้นี่ตรงนี้เลยแล้วก็ที่ทำการศาสตร์ของน้องแบมฝั่งนู้นนะคะสีแดงๆนู่น
ถ้าเพิ่นบ่มีร้อยเก้านะครับ มี นะครับปักสบง
นะคะ
นะครับ
มานะคะแม่ๆนะคะก็วันนี้น้องแบมไม่ได้ทำต้นกฐินมาเนาะแต่ว่าก็คือทำเป็นโรงทานแทนนะคะเพราะว่า เราทำการศาสตร์ไปแล้วเราก็เลย
แล้วผู้ใดว่านะครับภัตตาหารนะครับพระพุทธเจ้านะครับฉันภัตตาหารนะครับเสร็จแล้วนะครับเรียนหลังนะครับเดี๋ยวทางคณะกรรมการถือว่านะครับ
พักไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะแม่ๆค่ะ
นะครับ มาตะกี่เด้อนะครับหานำ นะครับผ้าเขานะครับไปเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องนะครับเลี้ยงแขกผู้มีเกียรตินะครับ
อันนี้ก็กำลังจัดเตรียมนะคะ กำลังจัดเตรียมอยู่นะคะ ก็จะมีแล้วก็วันนี้น่าจะทำ
ในส่วนของ นะครับการนะครับ
น่าจะเกิน100 ถ้วยนะคะก็ดูอยู่ว่า
รับประทานอาหารนะครับช่วงเช้านี่จะเป็นหมวดเรียบง่ายนะครับช่วงเช้านะครับเพราะว่า
ก็คือแบบ ก่อนที่จะเข้ามางานเนี่ย เขาให้ฉีดวัคซีนน่ะ
นะครับขนมข้าวต้มนะครับผมมีขนมข้าวต้มก็จะไปวางในโต๊ะนะครับห้องของก่อนนะครับเพราะว่าในช่วง
เขาถามว่าแล้วก็ให้โชว์ว่าเราอ่ะฉีดวัคซีนครบหรือยัง ทีเนี้ยเราก็แจ้งไปว่าเราฉีดครบแล้วแล้วก็
นะครับ จะประกอบพิธีแล้วนะครับนะครับ
ให้เขาด
เวลานี่ก็จะนะครับคุณหมอนี่นะครับ
ูหมอพร้อมอะค่ะ นั่นแหละค่ะ
ทางคุณหมอทางคุณหมอยงนะครับบ่อยากให้เวลานี่เยอะไปนะครับ
ก็ ให้เขาดูหมอพร้อมทีนี้เขาก็ติดสติกเกอร์แบบนี้ค่ะไว้ค่ะแม่แม่
ฉะนั้นนะครับ เราจะพักที่นะครับ
นี่
สำหรับโรงทานเนี่ยทางคณะกรรมการครับให้เบิ่งเด้อนะครับจะปล่อยบ่ปล่อยอยู่ทางคณะกรรมการวัดนะครับเพราะว่านะครับใกล้สิได้นะครับเวลานะครับแล้วนะครับ
สติกเกอร์สีเขียวแบบนี้ ว่าใครฉีดแล้วหรือใครยังไม่ได้ฉีด นี่ค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะนี่บรรยากาศของเราเนาะแม่แม่ ดูนะคะ
จะไปปฏิบัติตามขบวนนะครับ
ก็ตอนนี้ก็ ถ้าใครทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต้องมาก่อนหรือว่าใครทำ
รอนะครับให้ประธานในพิธีนะครับ ท่านนายอำเภอสตึกนะครับท่านสำรินมุ่นแก้วนะครับ
ขนม แบบอย่างอื่นเขา ก็ต้องมาตั้งก่อนนะคะเดี๋ยวแบบเดี๋ยวหม้อไม่ร้อนอะไรประมาณนี้เนาะ
ท่านจะไปทางประธานนะครับเช้า นะครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณนะครับ
นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบว่า ป้ายนะคะ ยินดีต้อนรับขบวนกฐินเนาะนะคะ เป็น
มาอยู่นอกไปเด้อนะครับข้างนอกนะครับมีบ่นะครับมาอยู่นอกไป
เคิร์นว่าจังไดของแม่ นี่เจียวกำลังเตรียมอยู่นะคะ
ซอยกันนะครับ
เดี๋ยว
เป็นเสียของเฮาละนะครับมาสำรวจเป็นสวยของเฮาใน
น้องแหม่มให้ดูตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะให้ไปดูตรงหน้ากองกฐินอีกทีนึงนะคะ
เวลานี้นะครับผู้เดียวนะครับหลายก็คือออกมา
ปีนี้ถือว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่พอสมควรนะคะ แต่ไม่รู้ว่า เห็นเขาบอกว่ามีช้างมาด้วย เป็น น่าจะเป็นทางพายหนุ่มเสกมั้งคะน้องแบมก็อันนี้น้องแบมไม่แน่ใจนะคะ
แล้วก็ขอกล่าวต้อนรับนะครับขออนุญาตกล่าวต้อนรับนะครับท่านนะครับ ประธานนะครับพัฒนาสตรีนะครับอำเภอสตึกนะครับ
แล้วสิมาท่านบ่มา
แต่ว่าบอพ่อใหญ่เสกหนุ่มเสกนี่มาอยู่
คุณรัชรินโสรินนะครับประธานพัฒนาสตรีอำเภอสตึกนะครับ
แต่ว่า อันเนี้ยหนูไม่แน่ใจว่าจะมากี่เชือกเนาะนะคะ
ว่า10 กว่าเชือกว่าสั่นเพิ่นว่า
เอาคนนอกไปเด้อนะครับเอาไป
10 กว่าเชือก
10 กว่าเชือก
นอกนะครับชั้นกำนันนะครับชั้นปลัดนะครับอยู่ทั้งสูงนะครับเดี๋ยวออกไปนะครับ
อ๋อ แต่ว่าน้องแบมอ่ะไม่ได้เชิญ ไม่ได้เชิญ พายภูผามา
เป็นเขาเป็นนอกนะครับไปช่วยนะครับไปช่วยนะครับมาช่วยกันเด้อนะครับเอาด้านที่เป็นเขากับน้ำครบแล้วนะครับเอาไปให้นะครับ
เพราะว่าพายภูผาติดธุระตอนนี้ ยัง น่า จะยังไม่กลับจากภาคเหนือมั้งคะ น่าจะไม่กลับจากเชียงใหม่มั้ง
หน่วยงานราชการนะครับที่มาร่วมช่วงเช้านะครับ
เนี่ยค่ะก็เตรียมค่ะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่วางถ้วยให้
หน่วยงานราชการไปก่อน ขนมข้าวต้มนะครับทุกคนนะครับ
ทำโรงทาน
10 นาฬิกานะครับจะปล่อยนะครับพิธีเสร็จแล้วนะครับจะปล่อยโลงท่านนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับ
ที่วางถ้วยให้
คันสิปล่อยช่วงเช้ามันจะนะครับ
ชาวบ้าน
นะครับ
ที่มาร่วมทานโรงทานด้วยกันเนาะแม่แม่
ย่านนะครับเป็นห่วงในส่วนของการดูแลนะครับ
เนี่ยก็จะมีประมาณ มีแหม่มีโรงทานจากโรงทาน
ผู้ซอยนะครับ
30 กว่าโล
ดูแลในส่วนของอาหารนะครับ
30 กว่าโรงทานนะคะ ดูนะคะฝั่งนู้นก็แบบเร
ดูแลพี่น้องอาหารนะครับดูแลีพ่อแม่พี่น้องนะครับเป็นขนมข้าวต้มนะครับ
ยงกันมาเลยดูนะคะแม่แม่ ปีที่แล้วอ่ะ
ข้าวต้มขนมนะครับที่นะครับ
เนี่ยน้องแบมแค่ทำแค่ฝั่งนั้นนะคะ
เป็นนะครับ
มีแค่10กว่าโรงทานนะเนาะแต่ปีนี้มี 30โรงทานอ่ะแบบ
รับประทานอาหารนะครับเป็นข้าวต้ม ขนมนะครับ
ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนาะแม่แม่แบบ
ของคู่ของเล่านะครับเฮ็ดกันเป็นประเพณีของทางเฮานะครับ
เรียงกันเลยค่ะ
นะครับรับประทานอาหารนะครับก็นะครับ
เมื่อวานเฮามื้อรอบก่อนเฮามาเฮ็ดน้ำ
ก็ ประกอบพิธีเสร็จแล้วนะครับแล้วก็
รอบก่อนเฮามาเฮ็ดน้ำตอนนี้ก็เตรียมถ้วยโฟมมา
นะครับ
แล้วก็แบบเตรียมห่อใส่ถุง
หน่วยงานราชการนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะจีนนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับประชาชนนะครับ
ให้ชาวบ้านห่อกลับบ้านด้วยนะคะเพราะว่าแบบบางท่านก็คงไม่สะดวกทานตรงนี้เนาะ
ก็จะเป็นนะครับโรง
นะคะ บางท่านก็ไม่สะดวกทานแต่ว่า
ทานกับ 30 กว่าโลนะครับ โรงทาน30 กว่าโลนะครับ
ก็คือแบบเราก็เตรียมพร้อมมาทุกอย่างนะคะ
นะครับนี้นะครับ
ผักสด
จากที่ประกอบพิธีเสร็จแล้วนะครับแต่เขา ซอยอยู่นี่นะครับคนก็จะ
ไม่ต้องเอาออกมา มันปิว
ขายของหลายนะครับเพราะว่าเป็น
บ่ต้อง
ขบวนนะครับเพราะว่าเป็นนะครับการดูแล
ลวกเส้นคอยเอาออกมาว่าง
นะครับของ อสมนะครับหน่วยความดูแลของคุณหมอนะครับ
มันปิวแม่
นะครับ หลายๆท่านนะครับที่เดินทางมาแล้วนะครับผมก็เชิญนะครับร่วมรับประทานอาหารนะครับก่อนนะครับเสร็จจากนะครับ
ตอนนี้ก็เราเตรียมความพร้อมอยู่ฝั่งนี้เนาะเดี๋ ยวจะพาไปดูบรรยากาศอีก ทีหนึ่งนะคะแม่ๆเนาะนู่นบรรยากาศของเรานะคะ
การทำพิธีการนะครับ ทำพิธีไปแล้วมาอยู่กับ
ฝั่งนู้นอสมเนี่ยมีทุกจุดนะคะแม่ๆฝั่งไหนที
องค์นะครับบายสีนะครับข้าวต้มนะครับ
่
ด้านทิศตะวันออกนะครับขนมนะครับข้าวต้มนะครับเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องนะครับ
เป็นทางเข้าหรือทางออกเนี้ย จะมีจุดอสม อยู่ทุกจุดนะคะมีอสมอยู่ทุกจุดเลยนะคะ
ครับขอ นะครับไปนะครับขออนุญาตกล่าวต้อนรับนะครับท่านรองนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับท่านรองนายกเทศมนตรีนะครับท่านรองผู้ช่วยนะครับสังท่องนะครับ
เดี๋ยวให้เขาหยุดประกาศก่อน <laughs> น่าจะเขาเดินเข้าไปแล้วแบบคงไม่ได้ยินอะไรประมาณนี้เนาะ
แม่มวยมากอันนี้โอ้มาร่วมทำบุญนะครับสาธุสาธุอนุโมทนานำเด้อนะครับแม่มวยนะครับสวนย่างนะครับ
ตอนนี้เรากำลังเตรียมความพร้อมนะคะ มีเยอะมากค่ะแม่ๆโรงทานรอบนี้รอบที่แล้วเนี่ยไม่เยอะขนาดนี้นะคะรอบที่แล้วไม่เยอะขนาดนี้แต่ว่ารอบนี้ก็คือ
อนุโมทนาสาธุนำนะครับเมื่อวาน นะครับสาธุสาธุอันนี้ของคุณสมพรแสงงามนะครับ
เยอะมาก แต่เราเตรียมความพร้อมมาจากบ้านเรียบร้อยค่ะตุ๋นเนื้อตุ๋นอะไรเรียบร้อยหั่นผักเรียบร้อยนะคะ
คุณสาธุนะครับ สมพรแสงงามนะครับ 100 บาทนะครับอนุโมทนานะครับสาธุนะครับอันนี้ของคุณแม่มวยนะครับสาธุเด้อแม่เด้อปีนะครับนะครับไม่ช่วยสถานการณ์ยังที่นะครับแม่มวยสวนงามนะครับ
แล้วก็จะมีนี่ เครื่องปรุงของเราดู ปีกไก่ เนื้อไก่
รวมอนุโมทนาเป็นเจ้าภาพทอดกฐินเพิ่นอีก 100 บาทนะครับคุณสมพร
ดูนะคะแล้วก็เลือดนะคะ เนื้อไก่ล้วนๆนะคะ
นะครับสวนงามนะครับ 100 บาทนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับน้องนะครับ
อันเนี้ยเป็นเนื้อไก่ล้วนๆเยอะมากค่ะ ท่านใดอยาก ทานโรงทานก็สามารถเข้ามาได้นะคะ ยินดีต้อนรับจ้ะ อันนี้รออย่างเดียวก็คือรอให้หม้อมันร้อน โอเคค่ะแม่ๆค่ะก็นะคะน้องแบ๋มก็ขออนุญาตปิดไลฟ์เนาะ
มาที่ป่าไก่
ไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะเดี๋ยวน้องแบ๋มจะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีนึงนะคะคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้มาที่ป่าไก่ แล้ว